ครับ เข้าถึงวัดศรีธรรมาแล้วครับตอนนี้นะครับก็มี พระคุณเจ้านะครับหลายรูปหลายองค์ คณะกฐินนะครับชาวบ้านโคกสง่าเป็นกฐินสามัคคีนะครับ ปี 2566 นะครับ เมื่อนี้มีแต่คนมีบุญนะครับ ปีละเทีย นะครับปีละครั้งนะครับสำหรับบุญกฐินเป็นบุญใหญ่ครับ อันนี้ก็คุณพัชรพรบุญเพ่งโยธินนะครับพัชรภา อันนี้ครับพี่น้องมาจากสระบุรีนี่สวยๆครับนี่ถือผ้าไกลนะครับโอ้บุญหลายสายยาวมาได้มาเฮ็ดบุญรวมกันนะครับ นี่มีแต่ผู้มีบุญครับพี่น้อง พวกนะต้นเงินกฐินครับ อันนี้อาจารย์ก็เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ เป็นขึ้นใส่แว่นดำจานก็เห็นดวงตาดี นี่ครับโอ้ คนมีบุญทั้งนั้นนะครับนี่ยิ้มเนี่ยคนมีบุญยิ้มเนี่ย สาธุเด้อพี่น้องเด้อเขามาชมในคลิปนี้ก็สาธุเอาครับ สาธุก็ได้บุญแล้วครับ นี่ครับมื้อนี้เป็นมื้อทอดถวายนะครับวันที่6นะครับวันที่6วันที่6อุ้มลูกจุงเต้ามาอุ้มลูกจุงเต้ามาครับ <laughs> สปต.ก็ได้ อ้าวครับ เป็นไงครับท่าน เรียกยศเพิ่นบ่ถึก <laughs> ครับเพิ่นอยู่ด้านหลังครับ นาวาเตียนปะ นาวาอากาศ โทสงัดดวงจันทร์นะครับเมื่อนี้เพิ่นมาบ้านเกิดเพิ่นนะครับเพิ่นไปจำการอยู่ ทางชลบุรีทางพุ่นล่ะครับ ครับเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพอีกผู้หนึ่งนะครับเมื่อนี้นะครับของ ครอบครัว ดวงจันทร์นะครับพร้อมกับครอบครัวว่อแพงนะครับเป็นต้นกฐินอีก นะครับสายบุญครับสายบุญนะครับ ล่อดนตรีจักหน่อยนะครับล่อดนตรี นาวาอากาศโทสงัดดวงจันทร์นะครับ ครับเมื่อนี้สายบุญครับสายบุญ อาจารย์มานัท <laughs> ดวงจันทร์นะครับนี่ก็สายบุญคือกันครับนี่นะเป็นเจ้าภาพอีกผู้หนึ่งนะครับสำหรับต้นกฐินปีนี้นะครับ ครับ
ครับ